สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะ เช้านี้นะคะ ก็ อยู่กับซองอาหลานนะคะ วันนี้เราจะทำเมนูอะไรให้เขาทานกันดี ไปดูกันเลยค่ะ มาเมนู ข้าวผัดนะทุกคน ง่าย ข้าวผัดไข่ มันทอดแล้วเราก็แกะกันหน่อย เช้านี้ อะไรลูก ข้าวผัด ไข่ มีแตงกวาด้วย ตัวเรากระทิมไป เอากินดีๆ แซ่บ นี่ของพี่พลอยด้วยสิ ดู แตงกวาก็ลูกบักเอฟเลยเนี่ย กินหมดบ่โอน โอ้น่ะ มินก็กินให้หมดนะจานนั้นน่ะ พี่พลอยบอกหมดนะจานนั้นน่ะ มีแตงกินกลับด้วย หนูตักข้าวเขาด้วยสิ แซ่บกินแตงกลับไปด้วย อร่อย กินเยอะๆ แตงก็เอาเข้าไปเยอะแตงอ่ะ แตงเยอะแยะเลยนะ <laughs> เรากินแข่งกัน เร็ว กินแข่งกัน นี่น้องก็มาแล้วนะบลอบเจ็ดมาอีกแล้ว พี่ไปน้องมา วันนี้โทนสีฟ้า พี่พลอยใส่ชุดกีฬา
ฟ้าก็สีฟ้า
พ่ออะไรวะลงเงินไปซื้ออันชุดกีฬานะ
เป็นสีฟ้าสีฟ้ามันหนูเลยอ่ะ
ต้องไปซื้อไอ้ ชุดกีฬา2ชุด เพราะว่าบางทีก็มันใส่ติดกัน
สีดำ สีขาว สีฟ้า สีฟ้า
กินลูกกินแล้วก็ใส่อย่าลืมใส่รองเท้านะ เดี๋ยวจะลืมเดี๋ยวจะได้ใส่รองเท้าแตะไปเหมือนวันนั้นนะ ลุงนัดได้ไปส่งเลย กินลูกเก่งจังเลย กินเยอะๆลูกกินเยอะๆเอาแตงเข้าไปด้วย แตงเข้าไปด้วย อร่อยพุ่นน่ะ กินข้าวด้วยกินแตงด้วยมีกับด้วย เมฆก็สงสัยจะข้าวผัดนั่นแหละมื้อนี้ อย่างอร่อยดูพี่พลอยกินดู ดูคำข้าวพี่พลอยน่ะ
มันจะเหลือเท่านี้แล้วเนี่ย
อะไร อะไร เอาของหนูเหลือเยอะเลยต้องกินให้หมดนะ
ดูตรงนี้เป็นเจียวกลางหมดแล้ว
เหลืออะไรที่ว่าเหลือเท่ามินแล้วนะนี่
อ่ะกินแล้วก็กินนมด้วยลูกกินแล้วก็นมกินนมจืดเข้าไปด้วย บางคนพอกลืนท้ากลืนข้าวกาจะได้แค่ยิบตา
เอาเลย
อ่ะกินดีๆลูกกินดีๆ อ่ะกินของตัวเองนะแล้วกินให้หมดนะให้ครึ่งอ่ะ ไม่หมดก็ให้ครึ่งจานน่ะน่ะ
พอจะหมดดูเหลือเท่ามินแล้วเนี่ย
เอ้ยน่ะว้าวของพี่พลอยเหลือนิดเดียว กินแตงเข้าไปด้วยโอเค อร่อย น่ะดูพี่พลอยดิพี่พลอยกินหมดนะน่ะจานนั่นน่ะ กินจะได้มีพลังไปเรียนหนังสือ สมองก็จะโลดแล่น ถ้าเราไม่กินข้าวสมองเราก็ไม่แล่นกินข้าวกินนม เนี่ย สองอย่าง ดูพี่พลอยกินนะ
กินข้าวกินนมกินน้ำ
<laughs> กินข้าวกินนมกินน้ำโอเค
เอา
กินนมเนี่ย
เดี๋ยวไปเอานมมาให้
ใคร
อ้าวคุณน้องมาซื้อกับข้าวแล้ว น้องไงน้องนั่งรถมาซื้อกับข้าวแล้ว
ไม่รู้คนหนึ่ง
กินเยอะๆลูก ข้าวผัด ตอนเย็นกินข้าวต้มไหมหรือยังไง กินข้าวต้มอยู่บ่อุ่น มีแล้วกินอยู่บ่ เออเดี๋ยวแม่ซื้อไว้เถอะ
ดู
โอ้หมดแล้วของพี่บอยหมดแล้วว้าวเหลือแต่จาน ของมินเหลือเต็มจานอยู่เลย
ลูกขอชนะหน่อยได้ไหม
ฮะ
ลูกขอชนะหน่อยได้ไหม
หนูขอชนะ เอากินนิดเดียวหนูขอชนะ โอ
อ๋อพี่พลอ้ยชนะหนูใช่ไหมบอก
<laughs>
ดูดูดู
อ่ะหนูก็กินอีกสิอย่างน้อยก็อ่ะจะให้ชนะนี่เอาเร็วกินอีกหนึ่งคำใหญ่ๆเลย จะให้ชนะนี่ เอ้ย โอ้โหใหญ่แล้ว เออเดี๋ยวให้มินชนะ
พี่พลอยไม่มีเหลือเลย เดี๋ยวจะแตงกวา
สองอัน
เนี่ย หมดแล้วของพี่พลอย